นอน อ๋อ โอ้ แอนติ๊กไปดิบอกว่าน้อง เบิร์ด ลงไหนวะ เดกาโด ฮอสพิทอล วอเตอร์เมมเบอร์
ง่วงนอน
เฮ้ยนอนนอนนอนง่วง นี่เลย
ไม่อยากเล่นเลย
นากาลาโต
เปกาโดสุดยอดของเมืองเลย
คือ
มันเยอะ
ลงนี่ละฮาเวน ฮาคิเลนอน
เปกาโดก็เปรียบเสมือนกับโพชิงเกีย
อ๋อ แล้วถ้านากาลาโต้อะ
นากาลาโต้ก็น้ำกำลังต้มเนี่ย
พามพามพาม
แต่อัดคลิปแล้วเปลืองเนื้อที่โทรศัพท์ที่ไหน
อืมสุดอะ นี่ยังไม่โหลดพวกไอ
ลบ
ฟังก์ชันด้วยนะ
ผมอัดผมลบปุ๊บผมลบทิ้งแม่ง
โหลดพวกฟังก์ชันได้ปะ
ฟังก์ชันอะไร
พวก ทีมอะไรอย่างเงี้ย
อืม เหรอ
ทีมอะ
ลืมอะไรอ่ะ
พวกของพวก ก็พวกแบบสติกเกอร์พวกเพลงไง
โหลดทำไมอ่ะ
เราไม่ต้องโหลดมาเหรอ
อะไรอ่ะโหลดทำไมอ่ะ
พวกบอกพวก PNG อะไรอย่างเงี้ยพวกข้อความแบบ สร้างให้มันเป็นมิติอ่ะ
ข้อความที่ตัดในวิดีโอเหรอ
ใช่
ไม่ ผมใช้ใน CapCut อยู่เลย
อ๋อ เป็นโปรแกรมที่แถมมาเครื่องไหมอ่ะ
ไม่โหลดเอา
กิ๊กไม่ไปสมัครไอ้เนี่ย ไอ้ที่ของไอคิวเทอ่ะ
ไม่เอาตัดต่อไม่เป็น
เฮ้ยไม่เป็นประสบการณ์ เราก็สอน
ไม่ได้30,000 เบิร์แบบใหญ่แล้วลองแบบนี้มัน
อื้อหือฝั่งนู้นนะ
ไปคนอยู่หน้า
คน
คนหมวกสาม
Marked a location. Marked a location.
ก็เก็บมาสิ
เราเห็นอยู่ข้างหลังเนาะ
นี่อะไรไม่ได้อยู่ข้างหลัง พี่เบนก็อยู่ข้างหลังหนึ่ง
Marked a location. Marked a location.
มั่ว
ตัวเอง20 เมตรเอง
I got supplies. I got supplies.
อ๋อ
เราไปรวมตัวกันเนี่ยว่ะ
เขาอยู่กลางที่อยู่นอก แล้วใครยิงอ่ะ มีคนตึก นี้
Watch out! Watch out!
วิ่งไปข้างหน้า แล้ว
Watch out! Watch out!
มีคนยิง airdrop ข้างหลังอ่ะเช็ค 120
Marked a location. Marked a location.
ไม่มีตายเกิดนะ
มันวิ่งออกไปแล้วที่บอกว่ามันมีตัววิ่งไปข้างหลังแล้วอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค เฮ้ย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  ตึก เนี้ย
Watch out! Watch out!
ใต้ตึกอันเนี้ยอยู่แถวนี้นะอีก
มันปาระเบิดมา
ตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างบน มันอยู่ตรงข้ามมันปาระเบิดมา
ออกฝั่งนี้เหรอวะ อ๋อมันอยู่ตึกนี้
airdrop มา
ใช่ใช่อยู่ตึกใหญ่
อยู่รวมๆกันไว้นะ เราเก่งอยู่แล้วหมาหมวด ตึกไหนพี่เบิร์ดรู้ปะ
เนี่ยควันอยู่เนี่ย
ไม่เห็น
Watch out! Watch out! Watch out!
อ๋อทาง airdrop เหรอ เป็นเปิดใหม่ไหมเนี่ย
อืมเปิดอยู่นะ
ตอนไม่เห็นพูดเนี่ยก็ไปถาม
อืมกำลังไอ้นี่อยู่ ไม่ชินกับแมปไหมกำลังงง
ใช้สมาธิ
ก็ไม่ชิน ลองอะไรใหม่ๆไง เอาแล้วพี่เบิร์ดโดนแล้ว
อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่บ้านเล็ก
บ้านใหญ่อะ
บ้านฟ้ามีบ้านฟ้าด้วย อ๋อนู่นนู่นข้างบนข้างบนชั้นสองสามชั้น
อันไงบ้านใหญ่อ่ะชั้นบนน่ะ
สามชั้น
Marked a location. Marked a location.
ฝั่งนี้ก็มี
อืม
มันก็มา หยุดนะโจรรอไว้หมดแล้ว
มันน่ะล้อมเรา
ใช่
วิ่งรอได้ปะ
อย่าเสี่ยงอาทิตย์
วิ่งแบบตะแก๊สวิ่งไปวิ่งมา
มันยังอยู่ห้องเดิมอ่ะ
วิ่งให้นะเบสนั่นเองนะ
โอ้ไม่เห็นเลยไอ้เหี้ย
นี่นี่เบสนี่นี่
Watch out! Watch out!
โอ้ยมันหยุดป้าต่างอ่ะ
Marked a location.
หน้าต่างชั้นบนสุดอะซ้ายมืออะ นั่นน่ะเห็นปะ
อืม
มันอยู่ชั้นหลัดฟ้า
โดดมาแล้วบ้านเหลือง
ยาใหญ่
Awesome. Awesome. Thanks.
ล้อมมันล้อมมันล้อมว่ะ
Thanks.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เราต้องถอยอ่ะ เราต้องหาทางออกก่อนอ่ะ
อุ้ยเย็ดเย็ดระเบิด
ไม่จะปล่อย
Marked a location.
ไม่มียาใหญ่ไง
Marked a location.
หนูปาระเบิดควันไปนะ
เอ้ย ตกใจ <laughs>
ไม่หนู
เบิดฟัน
สะดุ้งเลย
ปาระเบิดควัน
แม่นไปได้
หลบหลบหลบถอยถอย
Marked a location. Location.
ถอยออกมา
โอ้โหไม่ยิงโดนกูอีก
มีรถนะมีรถตุ๊กตุ๊กนะ มีรถตุ๊กตุ๊กเนี่ย
Marked a location.
นะ
Marked a location.
เราวิ่งถอยออกมาดีกว่า หาที่ไป อย่าอยู่ใกล้มันเลย มันเอาเรื่อง มีรถข้างหน้ารถมอไซค์
มีรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีรถตุ๊กตุ๊ก
นู่นรถข้างหน้าทางนู้นไปเอารถทางนู้นด้วย
แล้วมีข้างหน้าข้างหน้าอีก
เออนั่นแหละเอามอไซค์ไปเอาข้างหน้าข้างหน้ามาอีก
เกมเอาตัวรอดเว้ยไม่ได้บวกเว้ย
โอ้บวกยากด่านเนี้ย
ขอหนึ่งคน
ไปก่อนกูพันยาอยู่
เร็ว เร็ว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 
ไปไปพี่ไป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 
ไปเล่นลงแล้วคิดกันแน่
เราจะไม่ยอมเสี่ยงว่าเราไม่เกิดอีกแล้ว
ล้มสองแล้วนะ
มันไปรับอีกนะ
อืม
สองแล้วนะเบน
เก็บไปเมืองหน้าดีกว่าให้หลุดจากโคจรตรงนี้
ไปด้วย โอ้มาไซค์อย่างเท่อะครับ
ไปไหน
ไปเมืองส่งน้ำ
ไปกันเถอะ
แล้วนะ ตกน้ำ ด็อกเตอร์ทีเมนต์นั่นนะ
โอ้โห
ต้องไปเรียนแบบก่อน ทีมใช่ไหม แกใช้ปืนยิงเป็ดใช่ไหม
ฮะ
ปืน
โอ
ไปยิง้ ใช่ใช่ใช่
เกมเหมือนกันกูเมียหนึ่ง
เต็มตีน
ว่าแล้ว
โอ้โห ต้นไม้
ไปไหมไป
Watch out!
มีสกานะ
Watch out! I got supplies. I got supplies.
ตรงนั้นเขาหาแล้วอย่าไปหาตามเลย
ไม่มีคา
ไม่มีครูเลย
นี่มีคูณสอง
เหงา
ที่มีคูณสี่แลกกับสกาไหม
เอาที่เราเนี่ย
ก็เราลองตองแต่งพรศักดิ์ส่องแสง
ที่ผมเนี่ย นี่
Watch out! Watch out!
มี SKS M4
I got supplies. I got supplies.
ต้องเข้าวงนะ
เอา M4 เปล่า
ไป
ได้แล้ว
ฟิดดี้อ่ะ
ไปไหนนะ
ฟิดดี้
ไม่ดีค่ะอะไรวะ
ปีเตอร์ฟิล
โอ้
นั่นแหละ เหมือนกัน
ดิฟวี่
แต่อีกพี่ มีกระสุนเสียวนะ
ฮะ มี180แล้ว
อ๋อ
พี่เบิร์ดมีเยอะเหรอ
เป็นร้อยอ่ะ
ขอบ้างไง
มา
แป๊บนึงหนูเอากระสุนส้มก่อน
เป็น
เออ
พกทอง ตั้ง เป็นรถมา เฮ้ยเห็นเปล่า
เกือบตาย
มึงไม่ต้องไปห้ามมึงปั๊มยาไป
อ่า เจ็บเจ็บ
โอ้
โอ้ยเหี้ย
พี่เจ็บ
เป็นขึ้นรถ ขึ้นรถ
อ้าวแล้วทำไมไปอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ขึ้นแล้วเอาดิไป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 
อ้าวไม่ได้หนีกันเหรอ
ก็บอกอยู่ว่าแป๊บนึงเดี๋ยวขอเอากระสุนส้มก่อน
ถ้าเราลองตองแต่งพรศักดิ์ส่องแสง
ไอ้เหี้ยยิงกูไม่พักเลย
นี่ขนาดพูดในไมค์นะเนี่ยยังไม่ได้ยินอีกเหรอที่พูดอ่ะ
แม่งเอ้ย
แต่ก่อน พี่เปิดไมค์หนูไม่ได้ใส่ไมค์ตัวเอง พี่บอกไม่ได้ยินหนูพูด
ตายไอ้ตาตะละบองปองแปงพรศักดิ์ส่องแสงเคยได้ยินเปล่า
อืมร่วงรถ
พี่เบิร์ด
อืม
พี่เบิร์ดเป็นล้อมัน